ครับ <coughs> เอาต้มปลาไหล ครับปลาไหล ไหลตัวใหญ่ๆเลยครับพุ่นน่ะปลาไหล ครับ ต้มใส่ หัวข่าใส่ ขาม มะขามแห้งครับ มีใบมะขามขออภัยหลายครับใบมะขามอ่อนบ่มี ไปซื้อตลาดทุ่งนาทอง ซื้อมาเนี่ยโล300ครับ ปลาไหลใหญ่
ใส่เครื่องปรุงเลย เครื่องปรุงมาใส่
เครื่องปรุง เปิดเปิด จะบังแสงไหมล่ะ ตัวอ้วนนี่ครับปลาไหล โอ้ความคาวมันออกเรียบร้อยหมดแล้วครับ ล่องรอน้ำมันเดือดครับนี่มัน ครับปรุงเครื่องครับ ต้มปลาไหลเฮานี่ก็สิมีการใส่ทั้ง ปรุงเครื่องใส่คนอร์ผงชูรส นะครับ พอบ่ล่ะผงชูรสล่ะพี่ คนเลยบ่
ใส่น้ำปลาก่อน น้ำปลา
เริ่มเปื่อยแล้วต้มเปรตปลาไหลเฮา โอเค เก็บจ้ะ
มาซิมเบิ่งบ่
ฮะ
ซิมเบิ่งบ่
ซิมบ่เห็นซิมอยู่บ่
ซิมก็ซิมเบิ่งรสชาติมันเป็นไง
ครับ <coughs> สมน้อยๆอยู่ไข่อยู่ โอเค พอดี ใช้ได้ ครับ เสร็จเรียบร้อย ต้มปลาไหลเรา ต้มปลาไหล แซ่บๆ กินนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย กินนำกัน เป็นไง เอาเลย ก็ตักหัวข่ามันได้หลาย มักหย่ำกินหัวข่า พอแล้ว เท่านั้น เออ แล้วก็แบ่งเอาเด้อพี่ ครับ สวัสดีครับ ครับผม ต้มปลาไหลแซ่บๆ เหมือนกันครับ ต้มปลาไหลครับผม ต้มปลาไหลแซ่บๆ เหมือนกันครับ ซดน้ำ โอ้ย ฮ้อน มาเด้อพี่น้อง นี่มีถาดเหลือง ตำป่า FC ซื้อมาฝาก ขอบคุณ FC จากเชียงใหม่ครับ <laughs> กินแล้วตำป่าหน่อยหนึ่งเฮา คุณนะ โอ้ คุณแล้ว โอ้ นะครับเด้อ กินแซ่บๆ กับต้มปลาไหลมันก็น่าจะเป็นจั่งใดรสชาติ มา กินข้าวนำกัน ต้มส้มปลาไหลมันต้องต้มมันเปื่อย ต้มเปื่อยๆ มันสิแซ่บ ต้มเปื่อยดีดอกครับ ปลาไหล ปลาไหลก็ตัวใหญ่ๆ อยู่เด้ครับ ต้องตัดเป็นท่อนดอก ตัดเป็นท่อนยาวๆ ส่ำเหนียวครับ ปลาไหล นี่ได้ เพราะว่ากันต้มเป็นตัวไปเลยนั่น บางคนก็ว่าต้มเป็นตัวนะว่า แต่ว่าผมตัดเป็นท่อน มันก็ต้องมา มาหลากใส่กระเทา ใส่เกลือความข้าวมันออกรูดใส่ใบตะไคร้
ฮะ
รูดเอาความข้าวมันออกนำ
อยู่ไหนเลย ขายไปจักรยานนี่ เป็นซื้อเอายัน
มึงเงิน
สิขายอยู่500ขาย
เดี๋ยวนี้เงินแค่บาท
นี่กินปะต้มยัง
ต้มยัน
เฮ้ยอิ่มพอดี ยิ้มจิ้มเลย
ของพวกนี้
ฮะ
ของพวกนี้
บ่มีเหือนแล้ว เยี่ยมผู้ใด
คือมันตลาดสิน
น้ำผู้ใด
คือน้ำช่อง
น้ำผู้ใด
น้ำอัน
โอ้ยว่าแค่นั้นเหรอ ไปพ่อซื้อมาไป
ต้องเอาอะไรของที่เขา เขา
กินเขาวิชัยก็ว่าปุ้ยเขา โอ้
เหลือก่อนจังเอา
เออ อีหยังนี่
ฮะ
หมูติ
อืม
กินได้ป่ะนี่
ถาดกินบนถาด
เอาเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กินรสกินรส
เดี๋ยวสิชิมอยู่
นี่ถาดตัวกินมาเขาอิ่มบ่
อิ่มอิ่ม
แบ่งมาจังหน่อย
ยัง
นั่นไม่เขาในกล่อง แบ่งจังหน่อยมา
เอาไปเลยเอา
ตัวอิ่มยืนบ่
อิ่มอยู่
ไม่เอาอิ่มก็อิ่มมากินกัน
ยัง เอา กินเลย บ่มีได้ของบ่ได้บ่ บ่ได้เดี๋ยวนี้ ไปเฮ็ด
ไม่
อืม อ้อต้มเปื่อยดีครับปลาไหลครับ
เอาลอง
เอาเดี๋ยว
ตำปลามันตำเผ็ดครับลูก เดี๋ยวซื้อมาฝาก ซดน้ำแค่บาทเดียวแสบท้องเลย
เดี๋ยวห้าพ่อห้าเมียมันหยัง เฮ้ยอีควยจะขี่กูเนี่ย เดี๋ยวห้าพ่อมึงสิ ขี่กูเนี่ย ก็ขี่กูเมื่อกูที่บ้านกูบอกมึง เฮ้ยอีห่าเลย ควยเอ้ยตอนไหนอีห่าอยู่ อีสัตว์เดี๋ยวห้าพ่อมึงสิ ตายควยเรียกทางกู ขี่กูเนี่ย ไม่ไปยังขายให้ได้อยู่ไป ยังขายไป
ขายสิ
ขายจะก็ได้ไป
กี่บาทเด้อ
ฮะ
ขายกี่บาท
ขายกระทำผมซอยทำมันทำนี่ที่ต้นแล้วรถเอาไว้แต่ใส่พุ่นขี่อยู่ไปเลยแล้วแต่พวกพร้อมสิว่าไปขายไปขายเลย
นี่กินต้มปลาไหล ลงทุนไปซื้อตลาดทุ่งนาทองกาฬสินธุ์นะมื้อนี้ <laughs> อยากกินคักหลาย
ก็ไปเดี๋ยว เอาไปกินครับ
ไปเอาไปซื้อรถไปหาเองรถ
ฮะ
ผมเอาเดี๋ยวคุณพี่ไปกินเขา
โอ้ยพาไปเลยมันก็ยืนอยู่ผมมาใช่ไหม
ปลาไหลคัดตัวนี้
เจ้าบอกมันก็
เช้านี้แม่ค้าครับ
บอกมันก็
ตอนแรกว่าจะซื้อเครื่องโล
เดี๋ยวก่อน
อันนี้คิดว่าจะจ่งไว้กินฮอดมื้อแลงนะครับ
จงไว้กินให้ได้ เงี้ยนน่ะ แต่เงี้ยนทางพวกอีซ่าซัวบ่เอา ไม่มาก็เกลียดเลย
ตอนต้มจังซี่ เขาต้มแบบบ่ได้คั่ว บ่ได้คั่วอันนั้นออกครับ บ่ได้คั่วไส้มันออก
ซาซัวเลยกระซัง ขี้เกียจแต่กระซัง กูบอกมึง
ไข่ปลาไหลด้วยครับเนี่ย